พระธรรมคำสอนหัวข้อ โพชฌงค์ 7 โพชฌงค์เป็นองค์แห่งการตรัสรู้นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่7ประการด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าไล่เรียงกันไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอน ให้เริ่มจากที่มีสติ มีสติก็คือมีความระลึกได้ ซึ่งจะเกิดสติได้เนี่ย จะไม่ได้เกิดโดยการบังคับ แต่เกิดจากการที่มัน เหตุใกล้ของการเกิดสติก็คือจดจำสภาวะได้ คือเราหมั่นดูกายดูใจ หรือพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เรื่อยๆ มองเห็นสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆ เราก็จะเกิดสติกับสิ่งนั้นนั่นเองนะครับ เพราะเกิดการจดจำสภาวะได้ แล้วเมื่อ อันสติเป็นอันแรกไปแล้ว อันที่สองก็คือเป็นธรรมวิจยะ ก็คือ มีความพิจารณาในธรรมะนั้นๆ ธรรมะเนี่ยจริงๆมันก็คือทุกสิ่งนั่นแหละ แต่เราจะเลือกสิ่งไหนสิ่งไหนขึ้นมาพิจารณาหรือมามอง เรียกว่าเหมือนถ้าในองค์ฌานเนี่ยก็คือเป็นองค์ มีวิตก นั่นเองนะครับ เอาขึ้นมาตรึก นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือวิริยะ มันก็คือมีความเพียร ก็คือมีความเพียรในสิ่งนั้นนะครับ ก็อย่างเช่นพอเราเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาขึ้นมาพิจารณาแล้วมาตรึกแล้วเนี่ย ก็เอามาแบบ พิจารณาให้เห็นสิ่งนั้นโดยรอบ มีความเพียรก็คืออยู่กับสิ่งนั้น ใช้เวลาอยู่กับสิ่งนั้นนานหน่อย มันก็จะเห็นสิ่งนั้นได้ชัดขึ้น จนถึงจุดหนึ่งที่มันรู้สึกว่าแบบ โหมันแบบ รู้เห็นจนเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว มันจะเกิดขั้นต่อไปก็คือเกิดปีติ ปีติก็คือความอิ่มใจ มันเหมือนมันอิ่มเอิบใจจนมันเรียกว่าบางทีแทบจะล้นพ้นขึ้นมา เหมือนแสดงออกทางกายเป็นขนลุกน้ำตาไหลหรืออีกหลายๆ ประการนะครับ เรียกว่ามันอิ่มเอิบล้นออกมาได้เลย เป็นปีตินะครับ อันที่5ก็คือปัสสัทธิ นะครับ ปัสสัทธิเนี่ยมีความหมายก็คือมีความสงบสบายใจ เอาจริงๆความสงบสบายใจเนี่ยมันก็คือเป็น ความสุขนั่นเองนะครับ แต่ว่า ความปิติเนี่ยมันเริ่มสงบละ มันเป็นความแบบ ไม่ได้แบบ ล้นออกมาละ แต่มันก็คืออยู่เข้าสู่จุดสมดุลขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นความสงบสบายใจ เป็นปัสสัทธิ นะครับ แล้วเมื่อมันมีความสุขเนี่ย มันเรียกว่าเป็นเหตุใกล้ของการเกิดสมาธินั่นเอง นะครับ สมาธิจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องเกิดความสุขความพึงพอใจก่อน นะครับ ก็ สมาธิเนี่ยมีความตั้งมั่น ของจิตนะครับ เราจะตั้งมั่นของจิตได้เนี่ยเราต้องพึงพอใจหรือมีความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้น ทำอย่างสบายๆเวลาจะปฏิบัติธรรมนะครับแล้วจะเกิดสมาธิได้ง่ายกว่าฝืนทำนะครับ ค่อยๆทำวันละเล็กวันละน้อยวันนี้ทำด้วยความพึงพอใจได้3นาทีพรุ่งนี้4พรุ่งนี้5แล้วร่างกายจิตใจเราจะค่อยๆปรับแล้วจะทำได้มากขึ้นเราจะตั้งมั่นได้ ดีขึ้นนานขึ้นนะครับ ต่อมาก็คืออุเบกขา มีความวางเฉย เมื่อจิตเราตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเราได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆหรือที่เราไม่ได้เอามาพิจารณาเพราะเวลาเราพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับเมื่อเหลือสิ่งเดียวแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ สิ่งนั้นที่เราพิจารณาเนี่ยอยู่สิ่งเดียว แล้วก็ เกิดการวางเฉย มันก็จะเป็นการคู่กันในระหว่างในคำว่า เมื่อเป็นสมาธิแล้วจิตมันจะเป็นเอกคตามันก็จะเหลือแต่เป็นเอกคตากับอุเบกขา มันก็จะเรียกว่าอยู่ในระดับขั้นฌานสี่แต่นี้พูดใน การอธิบายโพชฌงค์ 7เนี่ยในการประกอบกับในเรื่องฌานสี่หรือ ประกอบกับวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาให้เห็นภาพมากขึ้นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยช่างมหัศจรรย์เพราะว่าธรรมะในแต่ละหัวข้อเนี่ยสามารถจะพิจารณาแบบเชื่อมโยงกันแล้วสอดคล้องกันทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้วันนี้ก็ขอจบในเรื่องโพชฌงค์ 7นะครับสวัสดีครับ